สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้างสยามเอ็มบาสซีนะฮะ ซ้ายมือก็คือ Starbucks นะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะ แถวสยามคนคึกคักมากนะครับ วันเสาร์แบบนี้นะฮะ สตาร์บัคสาขานี้คนนั่งเยอะมากนะฮะ บางคนก็มานั่งทำงานมานั่งเรียนพิเศษนะฮะ บางคนก็มานั่งอ่านหนังสือนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก นักเรียนแล้วก็นักศึกษานะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้สอบปลายภาคของนักเรียนแล้วนะครับ ยิ่งถ้าเป็นม.6 ก็จะต้องเตรียมตัวในเรื่องของการเข้ามหาวิทยาลัยหรือการสอบเอนทรานซ์ในปีหน้านะทุกคน ระบบการเข้ามหาวิทยาลัยก็มีการปรับเปลี่ยนไปทุกๆปีนะทุกคน อย่างตอนผมเข้ามหาลัยก็ระบบหนึ่งนะฮะ รุ่นนี้ก็อีกระบบหนึ่งนะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีพวกร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายตุ๊กตานะครับ แล้วก็มีร้านขายพวกกระเป๋านะฮะ ข้างหน้านะครับ ร้านขายเครื่องประดับนะครับ แล้วก็ ร้านขายเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้าสไตล์วินเทจนะครับ มีร้านขายเครื่องประดับนะครับ ร้านขายของเล่น ร้านขายเกมก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านของเล่นพวกหุ่นยนต์นะ ทุกคน ร้านขายตุ๊กตุนตุ๊กตาก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโซนของเล่น ของเล่นก็จะเป็นพวกหุ่นยนต์โมเดลตัวการ์ตูนต่างๆนะฮะ พวกดราก้อนบอลอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างนะฮะ เพราะว่าผมจะไป มาบุญครองนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟนะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านขายเสื้อผ้าสไตล์วินเทจนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สยาม เอ็มบาสซีนะก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้คลิปต่อไปเป็นทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับคลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดี